พันแก้วพิมพ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนนครราชสีมาครับกล่าวต้อนรับนะครับนักกีฬาและก็แขกผู้มีเกียรติในครั้ง
ขอโทษ ยังไม่ทราบชื่อนะครับขอเรียกตำแหน่งแล้วกันแล้วก็ ทีมนักกีฬาทุกๆทีมครับผมพันจ่าตรีพงษ์พันธ์แก้วเขากาผิดคิดพลาดให้กับตนเป็นคนดี นะครับเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต ใช้คำนี้เพราะคงจะไม่สามารถที่จะ ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับที่ได้สำเร็จได้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะ เด็กที่ดีเป็นเด็กที่เก่งเป็นคนดีของสังคมของบ้านเมืองให้ได้นะครับอันนี้ก็คือภารกิจหลักนะครับ แล้วก็การจัดการมาเล่นอยู่นะฮะพอยี่สิบนาทีมันก็มืด พี่แมวก็บอกว่าเออจะมีพี่ๆนะครับทีมนักกีฬาอยากมีไฟฟ้ามีสปอตไลท์แล้วก็พวกเราจะได้มาเล่นเป็นการที่จะจุดประกายให้ ลูกๆของผมนะซึ่งมีทีม มาสอนเราก็อยากจะพัฒนาเด็กนะครับก็เลยเป็นเป็นการจัดครั้งแรกในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีพิธีการอะไรมากมายที่มันจะนะครับสามารถที่จะ support ได้หรือช่วยเหลือได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือให้เด็กได้
คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและนักกีฬาทุกคน ข้าพเจ้ามีความยินดีและเป็นเกียรติในการจัดการแข่งขันฟุตบอลศูนย์ฝึกสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง ขึ้นนั้น รู้ ชนะรู้อภัย ข้าพเจ้าขออาราธนา อานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ทุกท่านทุกประการและขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
บอล พี ที ที ประทาย เอฟ ซี ชมรมฟุตบอลราชสีห์อำเภอเมืองครับชมรมฟุตบอลไมเว ครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับผมขออีกหนึ่งภาพนะครับเราจะชูได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรได้ได้อยู่
สามสองหนึ่งครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับวิดีโอนะครับ
เสร็จเสร็จครับขอบพระคุณครับลำดับต่อไปครับขอ ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อเลยนะครับ มีประธาน เอฟ ซี นะครับต่อเนื่องนะครับครับขอขอบพระคุณครับผมราชสีห์อำเภอเมืองครับขอเสียง ครับลำดับต่อ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับผมขอบพระคุณนะครับ
สามสองหนึ่งครับ พร้อมนะครับสามสองหนึ่งครับ
วิดีโอด้วยนะครับ
นี้ กิจกรรม สุดยอดมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอีกครั้ง